สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวคั่วเนื้อใส่มะเขือค่ะ อันนี้เนื้อเนาะเป็นเนื้อเศษสับแล้ว อันนี้พริกแกงป้าบัวตำเองค่ะ มะเขือเปราะคางกบกับมะเขือพวง เขือเปราะคางกบกับมะเขือพวง อันนี้เป็นดอกแคแล้วก็ผักคุณเลิศ ผักนางเลิศ พริกลูกโดดเนาะเนี่ยค่ะ พริกแกงก็มีพริกสดเนาะแล้วก็มะแขวน แล้วก็อะไรนะ ขมิ้น โอ้ย หอมกระเทียมเรานี่แหละค่ะโอ้ ใส่เนื้อลงไป ใส่หมดเลยค่ะ เนื้อเศษค่ะ เนื้อเศษ โลละสองร้อยค่ะ นี่ สับให้ละเอียดเนาะ เนี่ยค่ะ เหยาะน้ำนิดนึง คั่วเนื้อค่ะ หอมมะแขวนละ หอมหอม โอ้ย เยอะนะคะเนี่ย เยอะ เนื้อเศษค่ะ เป็นเนื้อ เนื้อวัวเนาะ สับให้ละเอียดค่ะ ทีแรกป้าบัวว่าจะมาแกงใส่มะเขือนี่แหละ แล้วกลัวว่ามันจะเหนียว เพราะว่ามันต้องเคี่ยว ต้องใช้เวลา เวลาเราเคี่ยวต้องใช้เวลาเป็นสองสามชั่วโมง กลัวว่ามันจะเหนียวค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ คั่วน้ำเออคั่วเนื้อน้ำอุจุ อืม เนี่ยค่ะ ใส่น้ำอุจุ น้ำก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะป้าบัวใส่ขมิ้น นี่ค่ะ ขมิ้นนี่ทำให้เป็นสีเหลืองเนาะสีเหลืองแล้วก็ดับกลิ่นแล้วก็มีรสชาติเผ็ดค่ะนี่เผ็ดนะคะ <coughs> เวลาใส่อาหารอย่าใส่เยอะเผ็ด <laughs> เผ็ด เดี๋ยวป้าบัวปรุงรสก่อน ปรุงรสชาติก่อน ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส <coughs> ใส่ผงปรุงรสอ่ะ ป้าบัวว่าจะใส่ป้าชูสักหน่อย ใส่ป้าชูลงไป แล้วก็ เนี่ยค่ะป้าบัวจะใส่น้ำปลาร้า วันนี้ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ อืมอ๋อ คั่วเนื้อใส่น้ำปลาร้า แล้วแต่นะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อ่า ใส่น้ำมันหอยนิดนึง มันไม่ใช่แกงแล้วมันเป็นคั่วคั่วคั่ว เร่งไฟค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ มะเขือค่ะเป็นมะเขือเปราะลายคางกบ ว่าน้ำอุจุ ไหนอะรีโมทอยู่ไหนแม่ผ่อนสิ คั่วเนื้อใส่มะเขือ มะเขือลายคางกบ ชิมรสชาติ เราชิมรสชาติก่อนแล้วทีนี้ก็เติมเนาะ อืม <coughs> พอแล้วค่ะ จืดๆเนาะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไป ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ <coughs> มะเขือสุกแล้วค่ะนี่สุกแล้วเพราะว่าป้าบัวหั่นบางนี่ใส่ผัก ผักดอกแค ผักคุณเลิศ กะเพรานิดนึงค่ะนี่กะเพราใส่ลงไปเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ คั่วเนื้อใส่ผักใส่ผักเป็นสวนเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะลูก นี่ค่ะ นี่ อะไรคะ อะไรคะลูก โอ้เอาดินน้ำมันไปใส่อันอันนั้นทำไมคะใส่ตู้เย็น เนี่ยค่ะ คั่วกบคั่วเขียดก็ทำแบบนี้นะคะเหมือนกันสูตรเดียวกันเนี่ยค่ะ นี่ พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ย ป้าบัวจะตักให้ดูนะคะ มา นะคะ ห้าโมงแล้วพระตีกลองแรงแล้ว ยังไม่ออกพรรษาพระก็จะตีกลองแรง ตีกลองย่ำค่ำ นี่จ้าคั่วเนื้อใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงผักอีเลิศ ดอกแคค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเมนูแบบบ้านๆนะคะอร่อยมากๆอาศัยว่ากินผักค่ะเนื้อเราก็สับให้ละเอียดแล้วมันจะไม่เหนียวค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ